My universe will never.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว ที่ชื่อว่า Dragon Slayer นะครับ หรือ ตัวไอ้มังกรสุดเกรียนของพวกเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ผู้ช่วยไม่อยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิ นี่ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มีตัวเกียร์หนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะฮะ ก็เกม Lost Saga เป็นเกมที่ กดตัว A กระโดดครับ S ป้องกันนะ D โจมตีครับ ถ้าเวลาจะ Attack ตอนที่วิ่งก็ วิ่งอะกด เอ่มลูกศรนะเออ เป็นการเดินนะครับ วิ่งก็กดค้างฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง skill มันก็มีหลายตัว ซึ่ง skill ของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม กดตัว D ก็จะไม่เหมือน D ค้างก็จะไม่เหมือนกันนะ มา แล้วเราจะมารีวิวตัวอะไรดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Dragon Slayer คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม อ่า Dragon Slayer ครับ ท่าแรกจะเป็นการ ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
เจ๋งมาก
ท่าที่สองก็อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่ชัดนะครับผม
เจ๋งมาก จัดไปสิบ
แล้วก็ combo ประมาณนี้นะ ท่าที่สองจะเป็นการคำรามนะครับผม ท่าที่สามนี่จะพัดคู่ต่อสู้ไปไกลๆนะ ส่วน ulti นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เจ๋งมาก จัดไปสิบ
หรือว่าท่าที่สี่จะเป็นการพ่นไฟมังกรนั่นเองครับ และเวลาเรากระโดดแล้วกดตัว D ของตัวเนี้ย ตัวนี้บางตัวก็จะมีนะ กระโดดกด D ค้างของตัวเนี้ยจะเป็นการ พ่นลูกไฟนะครับ ดูนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะทำยากนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตอนนี้ผมจะมาสอน combo ด้วยแล้วกันนะ combo ผมนะผมจะทุบ
เจ๋งมาก
พอมานั่งนะครับ แล้วก็กด D ค้างอะ
เจ๋งมาก
หลังจากนั้นเราก็กดตัว D ตัว R ครับ
จัดไปสิบ
หลังจากนั้นก็จระเข้ฟาดหางอะ แล้วก็กลับไป D อีกรอบนึง
เจ๋งมาก
และหลังจากนั้นก็นี้ครับ หลังจากนั้นมันเราก็พัดมันไปไกลๆ นี่ก็เป็น combo คร่าวๆของตัวนี้นะฮะ ถ้าที่ผมทำเป็นนะ อาจจะมี combo ที่ดีกว่าก็ ขอไปด้วยนะ ผมมันทำได้แค่นี้ แล้วเราจะไปลองทดสอบภาคสนามกันเลยนะครับผม ครับสำหรับด่านที่เราเราโหมดที่เราจะมาทำภาคสนามก็คือ โหมดนี้นะครับผม หรือว่าโหมดผีดิบนั่นเอง โอ้ยเหี้ย โดนเลยกู เดี๋ยวเราค่อยๆ เรียบร้อยครับ ซอมบี้ชนะ เอ้า <coughs> โหมดที่เราจะมา เดี๋ยวผมก็หาห้องเล่นเจอนะ ซึ่งเดี๋ยว อ้าว จบพอดีอะไรวะ skip ครับ เอากลับมาต่อนะครับผม กับด่านนี้นะ ทีม deathmatch นะครับ อันนี้จะทดสอบภาคสนามให้ดีกว่านะครับผม มาครับ อ้าว อ๋อแสดงว่าเกมเพิ่งเริ่มนะ ตัวที่เราจะมาทดสอบคือ Dragon Slayer ฮะ มาครับ โอ้ยแม่งโอ้โห combo คู่อ่ะโหดโหดโหด ได้จะได้ เราช่วยเพื่อนเราหน่อย โอ้ยเย็ดแค่ โอ้ fuck
ไม่นะเพื่อน เจ๋งมาก
แล้วก็
เก็บไปหนึ่ง เจ๋งมาก
โอ้ยมันทำลาย combo เราอ่ะ ไม่มีใครทำลายได้นะ ไปไม่ได้ โอ้ยแม่งโหดกันเหลือเกิน เอาไปไกลๆกัน
เก็บไปหนึ่ง ไม่นะเพื่อน
เอื้อแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อย
พลาดแล้ว
แล้ว เมื่อเราเกิดเราก็ตะลุมบอลขี้กับคนนี้
เจ๋งมาก
ลุกขึ้นมาทำไม
เก็บไปหนึ่ง
ใครมึงลุกใครมึงลุก ไปรู้สมั่งว่า Dragon Slayer นะเว้ย วันนี้เพื่อนเราโดนลุมสกรรมเยอะ กูจะเป็นไรต่อไปโอ้ fuck
เจ๋งมาก เก็บไปหนึ่ง สองดอก
โคตรเจ็บ
เจ๋งมาก สองดอก ฆ่าซะแล้ว
โอ้ยห้าสิบห้าสิบแล้วอะไรวะ ก็เรามาทดสอบภาคสนามเฉย
เก็บไปสาม
เขาอยู่ที่หนึ่งได้ไง อ๋อเปอร์เซ็นต์เยอะ
เก็บไปสาม
อ้ากดผิด
เก็บไปหนึ่ง เจ๋งมาก เก็บไปหนึ่ง เจ๋งมาก ไม่นะเพื่อน เก็บไปหนึ่ง สองดอก
เป็นไงครับ เราก็สามารถทำ double kill ได้ง่ายๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็อาจจะไม่พูดอะไรมากนะ แล้วก็ทดสอบภาคสนามให้ดูกันแล้วนะครับผมอยู่กับฝีมือได้ถ้าจะเล่นนะเก่งสเกนยัสเดย์เจอปืนครับ อย่าลืมหยิบประโยชน์มาจากเกม เล่นเกมให้มีประโยชน์ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี